เออ เออ เมืองไทยเมืองอู่ข้าวแหล่งอุดม วัฒนธรรมสง่าสม เฟื่องฟุ้ง เกียรติศักดิ์โลกชม ยกย่อง พร้อมประกาศประเทศรุ่ง รุ่งเรืองเรืองไทย อาเซียนพร้อมเปิดฟ้าแผ่นดิน สิบชาติประกาศศิล ศาสตร์พอง ประกาศศักดิ์ให้โลกยิน ยนเยี่ยม ให้เกียรติระบือกองเกริกทั้ง โลกา
บ้านของฉันนั้นมีลำคลองที่สวยงาม ยามบ่ายลงเล่นน้ำสำราญเบิกบานเรื่อยมา ยามเหนื่อยเราพักกายนอนที่บนศาลา ดูตะวันลับฟ้างามจากตาฉัน บ้านของฉันนั้นมีร่มเงาให้ร่ม เย็น ต้นปีเป็นที่เล่นหม้อข้าวหม้อแกงทุกวัน จำต้องลาแสนไกล เมื่อไรจะพบกัน บ้านของฉันที่คลองบางหลวง มองสายน้ำรินไหลไปตามฝั่งคลอง เรือน้อยจะลอยล่องตามไปแห่งไหน เฝ้ามองเงาฉันเองล่องลอยตามน้ำไป ค่อยค่อยไกลจากบ้านที่อยู่ทุกที ล่องมาแสนไกลใจยิ่งวัน วันพรุ่งนี้จะเป็น เช่ ยิ้มสยามนั้นน้ำประเทือง เขตแดนแคว้นงามทั้งเมือง รองเรืองเมืองทองของเรา เพราะรอยยิ้มเอ่ย ไหนไหนยิ้มอยู่ไหนทำยังไงหาดูไม่มี ยิ้มยิ้มไม่มีขายทำเองเลยของฟรี ยิ้มยิ้มทักกันไว้ แปลเป็นไทยว่าคนใจดี ยิ้มยิ้มยิ้มเอาไว้ คอยแทนความหวังดี ยิ้มมุมปากยิ้มน้อยและยิ้มในใจ เพราะอยู่เมืองยิ้มยิ้มนะ ยิ้มนิดอีกนิดสยามสยาม อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้มสยามสยาม ร้อนหรือหนาวทั้งใจก็อิ่มสยามสยาม อบอุ่นใจเจอใครก็ยิ้มสยามสยาม ความสุขไม่เคยไปไหน นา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 นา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 สยามสยาม อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้มสยามสยาม ร้อนหรือหนาวทั้งใจก็อิ่มสยามสยาม อบอุ่นใจเจอใครก็ยิ้มสยามสยาม ความสุขไม่เคยไปไหนสยามสยาม อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้มสยามสยาม ร้อนหรือหนาวทั้งใจก็อิ่มสยามสยาม อบอุ่นใจเจอใครก็ยิ้มสยามสยาม ความสุขไม่เคยไปไหน
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะ
ครับ รัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้สิ่งข่าวเขามาเต็มจริงๆเลยนะคะสายยามสายยามนะคะ
เลิศมากนะคะ
โอ้โห แต่งตัวมาหลายหลายประเทศเลยทีเดียว ยังไงต่อคะลูก
รู้สึกว่าคนดูเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
เออดูมาเยอะแล้วค่ะ
อ่าเลิศขึ้นนะครับ
แล้ว โอ้ยหล่ออ่ะคนโน้นน่ะหล่อ
แล้ว ก็โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วอ่าอย่างหมดเลยเนี่ย
นะ อ่าอ่านั่นคือใครอ่ะ
<laughs> ใครอ่า
อ่า
อ่าค่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ดาวเดือนสักเล็กน้อยค่ะว่าชื่ออะไรใช่อ่ะ
ชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มจากน้องดาวคนสวยเลยค่ะ
น้องดาวเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อโดลินนะคะ มาจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
อ่าอ่ะน้องเดือนกันบ้างค่ะ
อ่า เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเรนสุตนันท์สมชาติครับ มาจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
อ่านะครับ
เก๋ไก่สไลเดอร์ขนาดนี้นะคะเขาแน่นจริง
นะคะสไลด์ไปทางไหนดีคะ
ฮะ
สไลด์ไปทางไหนดี
สไลด์มาทางเดือน
<laughs>
<laughs> ไม่อุไปเรื่อย
อู้ไปเลยนะคะอา
พอ อ่ะวันนี้ค่ะพี่สองคนมีสองคำถามเกี่ยวกับอาเซียนมาถามน้องๆ
ค่ะ ใช่
ถามว่า น้องคิดว่า วัฒนธรรมไหน ในอาเซียน ที่น้อง
รู้สึกชอบรู้สึกแบบ
เอ อเอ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 อ
ปราบปลื้มอยาก
ปรับเริ่ม
อยากใช้ชีวิตในวัฒนธรรมนั้นบ้าง
เห็นในทีวีปุ๊บน้ำตาไหลมาใจ
เออ ประเทศไทย ไม่เอา
ไม่อยากประเทศไทยนะ
ไม่เอา
ขณะนั้นตอบไปแล้วนะอ่ะ
ใช่
เดือนก่อน
วัฒนธรรม ที่แบบดูแล้วอยากเข้าไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะอ่ะเจนเตอร์แมนเดือนก่อนค่ะโลก
เชิญค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับก็ชอบวัฒนธรรมของประเทศลาวนะครับ เพราะว่าประเทศลาวครับมีลักษณะ การใช้ชีวิตครับเหมือนกับภาคอีสานแสดงว่าประเทศลาวเนี่ยครับต้องมีวิถีชีวิตหรือว่ามีบทเพลงอะไรต่างๆคล้ายๆกับภาคอีสานมากที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนอาหารการกินนะครับ ถ้าผมได้ไปอยู่ประเทศลาวจริง ก็คิดว่าน่าจะกินแบบอาหารลาวได้เพราะว่าคล้ายคลึงกับภาคอีสานมากครับ
อ่าถือว่าโอเคเลยนะคะลดอยู่
ดิฉันโหวตนะ
ดิฉันโหวตนะคะมันดูมีมี
นะตอบคุยเก่ง
มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอา
ใช่ดูเป็นพ่อของลูกดิฉันได้ในอนาค่ตนะคะ
ใช มีความเชื่อมโยงกันได้อย่างสุดซึ้ง
<laughs> อ่ะน้องโดรีนบ้างดีกว่า
คุณเป็นพ่อของลูกใช่ไหมคะแต่เป็นแม่แม่ของลูกดิฉัน
ใช่ค่ะนี่เป็นแม่ของลูก งง <laughs> ไปยัง
<laughs> งงนะคะ ทำไมมีพ่อแม่พ่อสองคนเนี่ยไม่ไม่จริงนะคะ
งงอ่ะเอาดาวมาดีกว่าค่ะน้องดาวตอบคำถามเลยค่ะลูกหนูชอบวัฒนธรรมไหน
ค่ะน้องดาวเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็น่าจะเป็นวัฒนธรรมของประเทศสิงคโปร์นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นว่าสิงคโปร์นี้เจริญรุ่งเรืองมาก ก็น่าจะส่งผลมาจากอดีต ก็เลยอยากจะรู้ว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมนั้นเป็นยังไงทำให้ปัจจุบันนี้เจริญรุ่งเรืองได้ขนาดนี้ก็อยากจะลองไปศึกษาดูอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ สมแล้วที่เรียนรัฐศาสตร์นะ
อ่ามีปกการปกครองการเมืองเลยอ๋อ
ปกปกครองปกเออ ลดลด
ใช่ใช่มันรถ
ลดอ่ะขอใจประมือให้กับดาวเดือนคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ด้วยค่ะ
ค่ะพักผ่อนหลังเวทีเลยค่ะเชิญค่ะ
พักผ่อนหลังเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณ